بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับท่านพี่น้องผู้ฟังรายการ เราก็ได้อยู่กับเรื่องราวของศาสนากันมาตลอดนะครับ สำหรับคนที่ มีความ มานะอุตสาหะ เพื่อที่จะรับแล้วก็รู้ แล้วได้ผลประโยชน์ในการที่เอาไป ตรึกตรองแก้ไขในตนเอง และโดยเฉพาะยิ่งเพื่อให้ พ้นจาก สิ่งผิดต่างๆที่เป็นบาปแล้วก็เป็นโทษ มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนะครับ คือท่านฮุดัยฟะห์ บินยามาน เขาได้ถามท่านรอซูลหลายเรื่องที่เป็นสิ่งไม่ดี คนก็แปลกใจว่าเอ๊ะ มีแต่คนไปถามนบีเรื่องจะทำให้เข้าสวรรค์เหมือนกับวันก่อนมีชายคนหนึ่งมาถามนบีว่า อาบอกฉันหน่อยถึง งาน อะไรที่ทำแล้วเข้าสวรรค์นบีก็บอกว่าอย่าโกรธ แต่ฮุดัยฟะห์กลับ ถามนบีถึงเรื่องราวที่ไม่ดี คนก็แปลกใจ ฮุดัยฟะห์จึงพูดว่า ซะอัลตุชชัร ลาลิชชัรริ ลากิลลิตตะวักกี ลิอันนะมันลัมยะ ริฟัชชัรริยะกอฟี คนเขาถามถึงเรื่องดีแต่ฉันกลับถามถึงเรื่องไม่ดี ก็ไม่ใช่ ถามเรื่องไม่ดีแล้วก็เอาไปทำสิ่งไม่ดีนั้นแต่ถามเพื่อที่จะได้ระวังตัวว่า จะได้ไม่ไป ทำสิ่งไม่ดีนั้นเพราะว่า คนไม่รู้ของไม่ดีนี่หลายครั้ง จะตกไปอยู่ในการกระทำที่ไม่ดีนั้น เพราะฉะนั้นฉันถามของไม่ดีเพื่อลิตตะวกีเพื่อที่จะป้องกันนะครับก็มันไม่แน่หรอกครับบางที ก็เข้าใจว่าที่ทำนั้นดีที่สุดถูกต้องที่สุดแต่ปรากฏว่าไม่เคยฟังไม่เคยดูไม่เคย ตามหลักฐานที่ถูกต้องก็เลยจมปลักอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีนั้นมาตลอด ก็ขาดทุนแหละครับถ้าเป็นอย่างนั้น ก็จำเรื่องราวต่างๆที่ดีๆแล้วก็ในเวลาเดียวกันนั้นก็ ต้องรู้สิ่งที่มันไม่ดีเหมือนกับที่ เคยได้บอกกับพี่น้องไปแล้วหลายครั้งนะครับ ความโกรธก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีแต่บางครั้งจำเป็นต้องโกรธ ความโกหก ก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีบางครั้งก็จำเป็นต้องโกหก จำเป็นต้องโกรธนี่คือในเรื่องของอัลลอฮ์อัลบุกดุฟิลลาห์อัลฮับบุฟิลลาห์ อัลฮุบบุฟิลลาวัลบุฆดุฟิลลาไปเรียนในเรื่องนั้นรักกันก็เพื่อในเรื่องราวของอัลลอฮ์โกรธกันก็เพราะในเรื่องราวของอัลลอฮ์ ก็เป็นสิ่งที่ น่าที่จะดูนะครับ แล้วก็ความโกรธเพราะว่า เกลียดขี้หน้าไม่ชอบนี่ก็อย่าเกินสามวันนะครับแต่ถ้า โกรธเพราะเรื่องผิดศาสนานี่โกรธเรื่องนั้นได้ยาวครับ โกรธเรื่องนั้นได้ยาว ก็พยายามที่จะปรับปรุงแล้วก็แก้ไขบอกกล่าวนะครับ ในเรื่อง ความผิดนั้นบางที ก็มันไม่แน่ เมื่อตกอยู่ในสิ่งกระทำที่ผิดหลักการศาสนาแต่ว่ามันติดพันมันชอบ มันมีประโยชน์ในความนิยมอะไรอย่างนี้เอามาอ้างไม่ได้ทั้งหมดนะครับ มันนานมาแล้วมันอะไรก็อ้างไม่ได้เหมือนกันนะครับ เรื่องศาสนานั้นเอาความนานอย่างเดียว มาเป็นเกณฑ์ไม่ได้นะครับต้องเอาความถูกต้อง มาเป็นเกณฑ์จริงอยู่ศาสนานั้น มีบัญญัติลงมานาน โบราณกาลแล้วนะครับแต่ว่า ผู้คนที่เป็นมุสลิมนั้นไม่ใช่ว่าจะอยู่ในอิสลามเสียทั้งนั้นไปนะครับบางทีเป็นมุสลิมก็แยกฝ่ายแยกสายแยกนิกายแยกมัซฮับแยกนู่นแยกนี่กันไปมากมายจนกระทั่ง พูดกัน ต่อต่อยาวๆนานๆไม่จบสิ้นซากนะครับทั้งทั้งที่เรื่องราวมันก็น่าจะจบน่าจะยุติได้เพราะอิสลามนั้น ไม่ได้ปล่อยให้ขึ้นอยู่กับความชอบของใครคนใดคนหนึ่ง อิสลามนั้น มันมาถ่ายทอดโดยตลอด จากสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ พอมีสิ่งไม่ถูกต้องก็จะมีนักวิชาการที่มาคัดกรองอย่างกับเช่นหะดีษก็มาคัดกรองว่าเป็นหะดีษที่มันไม่ถูกต้องนะครับถึงเป็นหะดีษโกหกหะดีษที่เรียกว่าหะดีษเก๊ก็ตัดไปไม่เอานะครับ ถึงแม้ว่าเป็นอัลกุรอานก็ไม่ต้องมาคัดกรองหรอกครับเพราะกุรอานมีต้นฉบับไม่ตรงกับต้นฉบับก็ก็ปลอมแต่ว่าที่จะต้องคัดกรองก็คือความเข้าใจความหมาย ของอายะห์ ความหมายของหลักฐานนั้นต้นฉบับเดิมเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า หรือว่าเอาความเข้าใจมาวินิจฉัยแล้วก็เอามาเป็นที่ตั้ง และโดยเฉพาะถ้ามันไปค้านกับแนวทางที่ตรงที่ถูกต้องก็ต้องหยุดที่มันไม่ถูกต้องนั้นเสียนะครับเข้าไปสู่เหตุผลและหลักฐานที่ถูกต้องนั้นอย่างกับในมัซฮับทั้งสี่ก็ได้ยืนยันแล้วก็รับรองเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับฟะอิซาซอฮัลหะดีษฟะฮุวะมัซฮะบีเป็นหะดีษถูกต้องก็นั่นแหละคือมัซฮับของฉันแต่บางทีลูกน้องที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของมัซฮับต่างๆก็ยังไปปรักปรำให้กับอิหม่ามนะครับทั้งๆตัวอิหม่ามนั้นบางทีก็ไม่ได้รับไม่ได้รู้ในเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากท่านได้จบชีวิตลงไปแล้วนะครับก็เป็นความไม่ถูกต้องอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะนั้นต้องกลับไปสู่ต้นฉบับที่ถูกต้องกันจริงๆแล้วก็ให้มัน ตรงเพื่อที่ว่ามุสลิมทั้งหลายจะได้เป็นอุมมะฮ์วาฮิดะห์เป็นญะมาอะห์วาฮิดะห์เป็นประชาชาติเดียวกันเป็นหมู่เดียวกันทั้งหมดนะครับเพราะว่า เรื่องราวที่จะต้องเป็นหนึ่งเดียวกันนั้น มันมีน้ำหนักมากเหลือเกินนะครับบัยตุลลอฮ์ เดียวกัน กุรอานเล่มเดียวกันรอซูลคนเดียวกัน อิสลามหนึ่งเดียวกันและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวกัน กิบลัตก็ ไม่ได้แยกย้ายไปทางอื่นจุดเดียวกันทั้งหมดแต่ทำไมถึงมันหลายคณะหลายฝ่ายหลายสายเหลือเกินก็เพราะว่า ถ้าเอาความรู้สึกเป็นที่ตั้ง ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ นั้นให้ปรับไอ้ความรู้สึกนั้นเสียนะครับลายุมินุ อะฮะดุกุม ฮัตตายะกูนะฮาวาฮุ ตะบะอันลิมาญิตุบิฮีคนหนึ่งคนใด ในหมู่พวกท่านนั้นยังอีหม่านไม่สมบูรณ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจนกว่าว่า ความรู้สึกนึกคิดความชอบของเขานั้น ตรงเป็นไปตามแนวทางแนวทางที่ฉันนำมาให้ไว้เป็นหะดีษซอฮีฮ์ที่พูดกันเป็นประจำแต่ว่า เวลาถึงการปฏิบัตินี้ตรงตามเนื้อหาสาระของหะดีษหรือไม่อันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็มักจะไปอ้างความนาน อ้างส่วนมาก อ้างผู้หลักผู้ใหญ่อ้างการปกครอง การปกครองจริงอยู่ศาสนาอิสลามให้ตามการปกครองแต่ว่าการปกครองนั้นผู้ที่ปกครองก็จะต้องถือหลักที่เป็นเอกฉันท์นะครับไม่ใช่เข้าข้างความนิยมนะครับบ้านเราทิศเราที่เราจะต้องอยู่ในแนวนี้มัซฮับนี้อะไรในทำนองนี้นะครับทั้งที่มีแนวทางที่ชัดเจนอยู่แล้วเกี่ยวกับอิสลามก็ให้ไปที่ความชัดเจนนั้นหยุดไอ้ตรงที่มันมีปัญหาไว้เพียงตรงนั้นนะครับเอามา เปิดบังคับ เคี่ยวเข็นกันไม่ได้นะครับเพราะว่าบางทีถึงขั้นเหมือนกับบังคับเหมือนกับเคี่ยวเข็นแหละครับ ก็เป็นเรื่องที่มีความเข้าใจที่ ผิดเพี้ยนไปหน่อยนะครับบางทีก็ใช้อำนาจเกินกว่าหน้าที่นะครับเที่ยวไปไล่ตัดสินตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นนะครับเป็นกลุ่มนั้นเป็นกลุ่มนี้ไม่ใช่อยู่ในแนวทางส่วนมากไม่ใช่อยู่ในแนวทางของญะมาอะห์ไม่ใช่อยู่ในแนวทางของสลัฟ มันไม่ใช่เป็นเพียงคำพูดที่อ้างนะครับมันมีลักษณะมีความประพฤติมีหลักเกณฑ์อยู่ ถ้าใครอยู่ในลักษณะหลักเกณฑ์ของเรื่องที่กำหนดก็ก็ใช่นะครับไม่มียุคไม่มีสมัยไม่มีผิวพรรณไม่มีสัญชาติไม่มีพื้นที่นะครับ ก็เป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมดอย่างที่บอกแล้วนั่นก็คือความสดใสรุ่งเรืองที่ บางที ต่าง ชาติต่างศาสนิกเขาก็อิจฉาอยู่นะครับอยากจะได้เหมือนกับที่มุสลิมเป็นอยู่แต่เขาก็ไม่มีความสามารถแต่มุสลิมเองเท่านั้นที่กลับไม่รู้ตัวปล่อยให้ สิ่งมีราคาในตัวเองนั้นเหมือนกับมองไม่เห็นนะครับก็หลุดลอยไปนะครับกลายเป็นความระส่ำระสายแตกแยกระหกระเหินปั่นป่วนเต็มไปหมด ทุกสารทิศนะครับก็เป็นที่ลำบากในเรื่องการที่จะมาพูดจาอธิบายบอกชี้แจงกันนะครับทั้งๆที่มีกฎหมายมีหลักเกณฑ์มีเนื้อหาสาระแม่นมั่นอยู่แล้วแต่ความเข้าใจมันไม่ไปอย่างนั้นความชื่นชอบมันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับก็เลยเอาอะไรครับบางทีถือคะแนนนิยมบ้างเสียงข้างมากบ้างความนานบ้างตำแหน่งฐานะบ้างมันไม่ใช่หรอกครับ มันอยู่ที่หัวใจยำเกรงหลักการถูกต้องขนาดไหนครับ ที่จะเอามาเป็นบรรทัดฐานแล้วก็ ช่วยกันโฆษณาช่วยกันเป่าร้องให้เกิดความเข้าใจนะครับไม่ใช่ไปฝังหัวอยู่ส่วนเดียวแล้วก็คิดว่าดีที่สุดแล้วถูกต้องที่สุดแล้วกลับไปห่วงที่แล้วแล้วมาจาก ความไม่ถูกต้องว่าเอ๊ะงั้นคนเหล่านั้นก็จะ ต้องไปเข้าไฟนรกกันหมดก็ไม่ต้องไปห่วงแล้วครับตัวใครก็ตัวมันใครทำถูกก็ได้ไปใครทำไม่ถูกก็ก็อดนะครับในสิ่งที่เป็นส่วนที่ดีที่ถูกต้องนะครับก็จะต้องระมัดระวัง ไม่ใช่ว่าฉันก็ทำดีแล้วอยู่ในส่วนที่ดีแล้วแถมยังไปแข่งอีกแข่งกับความดีที่คนเขาคัดกรองเอามาทำไปตัดสินว่าเป็นชนกลุ่มน้อยเป็นหมู่น้อยอ่าเป็นพวกแพะหลงฝูงบ้างอ่าบางคนพูดหนักถึงขนาดนั้นเสือมันจะกินเฉพาะแพะที่ไม่ได้อยู่ในฝูงใหญ่หลงฝูงคิดว่ากลุ่มที่ปฏิบัติตัวไม่เหมือนกับกลุ่มใหญ่แต่ว่า เอ่อเป็นการปฏิบัติที่เป็นแนวทางบนหลักฐานถูกต้องก็ถือว่าเป็นชนกลุ่มน้อยไปถือว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดแล้วครับ อิสลามไม่ได้ว่ากลุ่มมากหรือกลุ่มน้อย อิสลามก็อยู่ที่ว่าตามแนวทางหรือตาม ข้อบ่งชี้ที่มันถูกต้องตรงตรงตามหลักการ ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้ารู้ชัดเจนแล้วก็ต้องลด หรือตัด สิ่งที่ไม่ถูกต้องนั้นออกไปเสียเพื่อให้เหลือแต่ความบริสุทธิ์สดใสแล้วก็พ้นจากความมัวหมองในหลักการบอกว่าไอ้ความเปื้อนความมัวหมองนี่ ไม่ใช่เรื่องกายไปเปื้อนโคลนเปื้อนนู่นเปื้อนนี่ เปื้อนที่หัวใจศรัทธาต่างหาก หัวใจศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศาสนาของอัลลอฮ์เตาฮีดบริสุทธิ์นะครับไม่มีชิริกไม่มีกุฟร ไม่มีการทำบิดะ บิดะนี่ก็สิ่งนอกศาสนาแล้วเข้าใจว่าเป็นศาสนาก็เอาผนวกเข้าแล้วก็ทำกันอย่างเหนียวแน่นนะครับ หรือมาอาซีการฝ่าฝืนต่างๆทำไม่ตามคำสั่งแถมที่ ห้ามไว้ยังเอามาปฏิบัตินั่นแหละคือการฝ่าฝืนก็เอามาแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องคูรอฟาตต่างๆก็คือเรื่องปรัมปราเรื่องเล่ากล่าวเรื่องเหลวไหลนะครับและโดยเฉพาะบางทีก็อ้างว่าสุนัตอย่างนั้นสุนัตอย่างนี้สุนัตอย่างนู้นก็ไม่เข้าใจเพียงแต่เอาคำทับศัพท์มาอ้างให้มันมีน้ำหนัก พอเป็นสุนัตปั๊บนี่ต้องโยงไปถึงศาสนาที่แท้จริงที่มาจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงจะเป็นสุนัตตามคำกล่าวอ้างแต่ไปทำแล้วเพียงแต่ชอบหมู่มากทำหรือเลียนแบบตามคนอื่นเขาก็บอกว่าสุนัตให้ทำอย่างนั้นสุนัตให้ทำอย่างนี้เหมือนกับเราได้ยินกันมาตั้งแต่โบราณโบราณถ้ามันไม่มีหลักฐานโยงไปถึงสุนนะกันจริงๆแล้วมันก็คือเป็นการอ้างแบบโกหกนะครับบางทีบางอย่างได้เกิดขึ้นในยุคล่าสุดในยุคหลังสุดที่เป็นความนิยมชมชอบหรือดัดแปลงมาจากแนวอื่นแล้วก็เอามาใส่ก็บอกว่าเป็นเรื่องของศาสนาอันนี้ก็เป็นการโกหกละครับ เป็นสิ่งที่รับไม่ได้ในความถูกต้องนะครับ ก็ ต้องพิจารณาแล้วล่ะครับอย่าปล่อยว่างไว้จะได้รับส่วนที่ดีแทนนะครับอินชาอัลลอฮุตะอาลาวันนี้ก็ต้องพูดกับเวลานะครับที่จะต้องจากลาพี่น้องไปก่อนนะครับวะซัลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน